เลือกตั้งรอบนี้สมุทรปราการมีสสเพิ่มเป็นแปดคนแชมป์เก่าอย่างพลังประชารัฐในยุคที่ไร้แกนนำอย่างนายชนสวัสดิ์อัศวเหมคอการเมืองวิเคราะห์จะกระทบสนามเลือกตั้งณวันนี้แข่งกันสามพรรคหลักคือพลังประชารัฐในฐานะเจ้าถิ่นสายบ้านใหญ่ตระกูลอัศวเหมพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายประชาประสบดีที่กลับมาทวงเก้าอี้คืนและพรรคก้าวไกลที่ร้อนแรงทุกพื้นที่ทั่วไทย เริ่มจากเขตหนึ่งนายอัครวัฒน์อัศวเหมจากพรรคพลังประชารัฐยังยืนหนึ่งลงป้องกันแชมป์ต้องเจอกับนางสาวพนิดามงคลสวัสดิ์อดีตแอร์โฮสเตสสาวจากพรรคก้าวไกลและตัวเบียดแทรกคือนางสาวแพรวพันธ์ภูพิบูลคนรุ่นใหม่ที่เคยทำงานมวลชนในพื้นที่มาก่อนจากพรรคเพื่อไทยเขตสองนายยงยุทธสุวรรณบุตรอดีตสสและอดีตนายกเทศบาลตำบลแพรกษาเจอสายแข็งนายพินโยกิจเลิศไพโรจน์ทายาทตระกูลกิจเลิศไพโรจน์และนางสาวรัชนกสุขประเสริฐตัวแทนคนรุ่นใหม่จากก้าวไกลที่กำลังมาแรงเขตสามนายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยจากพรรคเพื่อไทยคราวนี้กระแสดียืนหนึ่ง ตามด้วยนายพิชัยแจ้งจันยาวงศ์จากพรรคก้าวไกลและตัวเบียดแทรกที่ประมาทไม่ได้คือนางสาวพริมพูลเจริญพรรคพลังประชารัฐเขตสี่นายวุฒินันท์บุญชูจากพรรคก้าวไกลแชมป์เก่าครั้งนี้เจอนายวรพรอัศวเหมจากตระกูลบ้านใหญ่อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปูและนางสำริดเหมะภรรยาของนายวรชัยเหมะอดีตสสและอดีตแกนนำมวลชนคนเสื้อแดงเขตนี้อย่ากระพริบตาเขตห้าพลังประชารัฐนายจตุรนต์นกขมิ้นลูกชายนายทรงชัยนกขมิ้นนายกอบตราชาเทวะเจอคู่แข่งคนสำคัญจากพรรคก้าวไกลนางสาวนิตยามีศรีโดยมีนายนิติพลบุญเพชรจากพรรคเพื่อไทยเป็นตัวเบียดแทรก เขตหกนายถาปกรณ์กุลเจริญพลังประชารัฐยังยืนหนึ่งตามจี้ด้วยผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลนายวีรพัฒน์คันทะและนางนฤมลทานธำรงจากพรรคเพื่อไทยเขตเจ็ดทายาทบ้านใหญ่นายต่อศักดิ์อัศวเหมพลังประชารัฐเจอคู่แข่งสำคัญคือนายประชาประสบดีจากพรรคเพื่อไทย แถมมีสายแข็งอีกคนคือนางสาวไพลินเทียนสุวรรณอดีตสสสายนายสุชาติชมกลิ่นจากพรรครวมไทยสร้างชาติและนายบุญเลิศแสงพันธ์จากพรรคก้าวไกลเขตนี้ดุห้ามกระพริบตาเขตแปดในกรุงศรีวิไลสุทินเผือกพรรคพลังประชารัฐเจอสายแข็งจากพรรคเพื่อไทยนางสลินทิพย์สุขวัฒน์แถมต้องเจอกับนายไตรวัฒน์อิ่มใจจากพรรคก้าวไกลเป็นอีกเขตที่แข่งขันเข้มข้นสนามเลือกตั้งเมืองปากน้ำกลุ่มบ้านใหญ่อัศวเหมพลังประชารัฐต้องเปิดศึกทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อตระกูลอัศวเหมสิ้นหัวเรือใหญ่ชนสวัสดิ์โอกาสของพลังประชารัฐจะลดดีกรีร้อนแรงลงหรือไม่ สิบสี่ พฤษภาคมมีคำตอบข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน